ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของซาสึเกะวูฟกันเช่นเคยเหมือนเดิมเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมของ ROV กันเช่นเคยนะฮะ ก็จะมาเล่นเจ้าตัวของลิงนะครับใน patch ใหม่นะ คือ patch ใหม่มันค่อนข้างที่จะปรับแอนิเมชันลิงนะครับให้มันโจมตีไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ skill อะไรต่างๆ มันก็ไม่ได้ถูกปรับนะ แต่มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่จะต้องพึ่งไอเทมสักในระดับหนึ่งนะครับสำหรับไอเทมคีนะฮะก็คือ ถ้าลิงมันไม่ติดคีเลยนะครับ จะทำให้เจ้าตัวของ Wukong เนี่ยแทบที่จะทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ ในเกมนี้ผมก็จะหยิบลิงมานะครับเป็นในตำแหน่งของ jungle นะฮะซึ่งปะทะกับไอ้เจ้าตัวของไบค์นะฮะไบค์นี่ผมรู้สึกว่าจะเจอมา 2-3 เกมแล้วนะฮะ ถ้ามันเกิดก็เอาเรื่องอยู่นะไบค์อ่ะมันมีเกาะขาวนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะเลือกลิงมาสวนเขานะฮะไม่แน่ใจว่าจะโดนเขาตบกลับคืนมาหรือเปล่านะครับสำหรับในลิงซึ่งเจอกับตัวของจินน่านะฮะถึกมากเลยอะที่มันอะ โอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับผมจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเราจะเล่นลิงนะครับ ส่วน ผมจะเอา rune ไปเป็น rune คีนะฮะนี่นะครับเอาเป็น rune carry นะครับ rune คีนะฮะหรือใครอาจจะเป็น เล่น rune อย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านเลยนะฮะแต่ผมจะเล่น rune เป็น rune carry นะครับ rune คี16เนาะ นี่นะครับผมจะใช้เป็น Endless Cycle นะครับเพราะว่าลิงเนี่ยมันต้องการไอเทมนะครับถ้าเราตายตอนช่วงต้นเกมเนี่ยเราอาจจะกด Endless Cycle มาฟาร์มต่อได้นะครับเป็นการ save ตัวของเจ้า Wukong นะครับ และส่วนไอเทมผมก็จะเซตไว้ประมาณนี้นะฮะ หรือใครจะออกเป็นไอเทมอย่างอื่นก็ได้นะครับตามสมรภูมิอะไรพวกนี้นะฮะ ผมก็จะไม่ออกตามเขานะครับผมจะเซตไว้เป็นแบบนี้นะฮะเพราะว่าคีย์มันเยอะนะฮะถ้าเราเซตครบตามนี้นะครับคีย์มันจะค่อนข้างที่จะผมรู้สึกว่า 70-80% นะครับถ้าออกคีย์อย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันในเกมนะครับสำหรับการเล่นลิงในครั้งนี้นะฮะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวก็จะไปเจอกันในเกมนะฮะ ครับก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเล่นลิงนะ เราก็จะเจอทีมฝั่งตรงข้ามเป็น2 carry นะฮะตานี้นะครับเขาเลือกมาเป็น2 carry ผมก็ตกใจเหมือนกันนะฮะ และส่วน ผมจะเลือกไปฟาร์ม buff ฟ้าก่อนนะครับเราจะมาดูกันว่าเจ้าลิงเนี่ยมันจะเกิดหรือเปล่านะครับสำหรับในเกมนี้นะ ตรงกลางค่อนข้างที่จะดูเดือดกันนะครับเราก็มาตี buff blue นะฮะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าลิงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟาร์มช้านิดนึงนะครับสำหรับในช่วงต้นเกมนะ นี่นะฮะออกรองเท้ามาแล้วก็เราจะไปแท็กตรงกลางนะครับรอผมด้วยอยากตี creep ตีคนไปก่อนจังหวะนี้เขา flick ไปแล้ว โอเคและหลังจากนั้นก็กลับมาฟาร์มกันต่อฮะ จังหวะนี้เราจะเอาไบค์นะครับเพื่อนบวกเลย ไบค์มันไม่น่าจะมี แล้วแหละถ้ามังกรใหญ่อย่างเงี้ยทีมเขาคุมหมดเลยนะครับ ผมก็จะกลับไปเอามังกรเล็กนะข้างล่างทำดีฮะ ตรงนั้นอย่าเพิ่งบวกฮะใจเย็น รอก่อน ทีมเขาเยอะนะฮะลิกเตอร์งัดได้ก็น่าจะเข้าได้นะฮะ ลิกเตอร์ยังไง ผมจะไม่บวกนะครับช็อตนี้ รอก่อนรอก่อน ก็จะไปเคลียร์ creep ตรงข้างล่างนะฮะ โอเค มาหลอด ไม่น่าได้ฟาร์มต่อยาวๆไป น่าได้แล้วแหละถ้าพ้ามาอย่างเงี้ยเยอะมากข้างล่างเยอะมาก ก็จะกลับไปฟาร์มนะครับ เหมือนจะแหลกๆนิดนึงนะฮะเกมนี้ ลิกเตอร์เข้าเลยเหรอ ใจเย็นเพื่อน เซต item ผมจะออกเป็นในกรงเล็บก่อนนะครับเพื่อตีไวเนาะมันฟาร์มไวอยู่แล้วนะฮะ เราก็จะมาช่วยเพื่อนข้างล่างนะครับเหมือนเขาจะบวกกันข้างล่างนะครับ ใจเย็นใจเย็นถอยมาก่อนนะฮะ ฟิกเลยเหรอ ไม่คีเลยอะ ถ้าลิงมันไม่คีเราค่อนข้างที่จะสู้ยากนะครับ นี่ไงไบหรอไบหรอ ไบหรอไม่ตายด้วย ไบมันไม่ตายอ่ะมันไม่คีเลยว่ะ เกมนี้มันค่อนข้างที่จะอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเน้นฟาร์มนะ คือลิงมันแทบจะไม่คีเลยนะครับ ถ้ามันไม่มี item คีอ่ะ รอก่อนนะครับใจเย็นเล่นลิง ถ้าจังหวะไหนไม่ชัวร์ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ เรารอได้คีเล็กนะครับมันจะโหดแล้วถ้าได้คีเล็กอ่ะ ข้างล่างเขาบวกกันเราไปดันป้อมข้างบนนะครับได้คีเล็กแล้ว แล้วก็จะออกเป็นโซลิเวอร์นะฮะ โอเคเราแลกป้อมไปจังหวะนี้ จะสังเกตได้ว่าลิงตีไวมากฮะ ตบไป โอเคเจอมาหลอดเราก็ไม่สู้นะครับ รอก่อนนะฮะ เราต้องถอยออกมาก่อนนั่นน่ะ จู๊ก่อน เหมือนนาคอสจะรู้ตัวหรือเปล่า เกือบตายฮะเราจังหวะนี้ เพื่อนน่าจะได้ป้อมข้างล่างหรือเปล่า นาคอสก็ใกล้จะตายแล้ว มันไม่ตายว่ะ ผมจะตายแทนนั่นน่ะช่วยหน่อยลิกเตอร์ เตอร์งัด3สวย ฆ่า2ฮะเราล่อให้เพื่อนได้ฆ่า ตบทีเดียวโอ้โหตายเฉยโดนลิงทุบเหรอโดนไอ้อะไรทุบวะ อ๋อโดนนาคอส ได้โซลิเวอร์แล้วครับ มาเกมนี้เราจะพังงาดหรือไม่ฮะฟาร์มทั้งวันเลยเกมนี้ มา ก็จะออกเป็นขี้ใหญ่ น่าจะเริ่มโหดละลิง โอเค ฟาร์ม buff แดง เวท buff แดงนาคอสนาคอส นาคอสทีเดียวตายเลย มาถึงเวลาเราแล้ว มาช้าแต่มาชัวร์ ลิงเราจะเกิดแล้ว ดันป้อมฮะจังหวะนี้ตีไวมากลิง มา หรือ มาผมจะฆ่านาคอสเองนาคอสเอง โอเคนาคอสตายนะฮะช็อตนี้ อย่างนี้จบได้นะเนี่ย เอาเลยเอาเลยเพื่อน โอเค ทุบป้อมไปก่อนจังหวะนี้ เน้นป้อมไปก่อนนะฮะ ก็จะเข้าทิศหลังรอลาดอย่างนี้รอลาดอย่างนี้ รอลาดอย่างนี้นะครับแล้วก็จบได้ จบเลยละกันนะฮะจบ ไม่สนใจแล้วตีบ้านเรียบร้อยนะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในการเล่น Wukong ในครั้งนี้นะฮะ ก็ถือว่าต้องรอ late game เลยแหละเกมเนี้ย คือมันเป็นตัวที่แม่งจะต้องมีคีอ่ะมันถึงจะเก่งนะครับสำหรับเจ้าตัวของ Wukong นะ คือเกมนี้เพื่อนเราก็ค่อนข้างที่จะเล่นดีนะครับก็เลยประคองในช่วงต้นเกมได้ทำให้ลิง late game เนี่ยมันเริ่มมาละ โอเคครับก็จบไปกับการเล่นลิงนะคือตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะฟาร์มยาวเลยนะ คือจะสังเกตได้ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยผมจะหลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็พยายาม save ตัวไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นลิงนะครับคือพยายามทำให้ตัวเองมีคีให้ได้เร็วหรือว่าให้ได้ไวนะฮะมันจะทำให้เจ้าตัวลิงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่งนะครับถ้ามันมีคีนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่จะต้องเสี่ยงต่อการ late game นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะต้องดูฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับว่าเราจะเลือกลิงได้หรือไม่สำหรับในเกมนั้นๆนะครับก็ขออนุญาตนะครับจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะฮะ วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ